ได้หมดครับ
อันนี้เขาเรียกขนมอะไรพี่
ทองม้วนสดครับผม
ขนมทองม้วนสด
ครับผม
เป็นสูตรอะไรมายังไงพี่
ดูนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่า อันนี้ ที่ทำมาจากพี่สาวแฟนครับพี่สาวแฟนให้มา
ทำไมมันถึงออกสีเขียว
เป็นใบเตยครับ
อ๋อใบเตย
อาสยามครับผม เนี่ย ถ่ายได้
เอาไหม ขายเป็นกล่องกล่องเท่าไหร่อ่ะพี่
25 บาทครับผม
อ๋อกล่องละ 25 บาท
กล่องหนึ่งมี8 ชิ้นครับชิมได้ครับชิมฟรี
ชิมได้ด้วย
ครับผมชิมได้ครับห้ามด่าพ่อค้าพอครับผม
<laughs> เอามาผมชิมหน่อย
ไม้จิ้มชิมได้เลยครับผม
เอาไม้จิ้มชิมได้เลย
ครับผม
เอาจัดไป
เหลาด้วยนะครับ
This is like Thai dessert เป็นขนมของไทยนะพี่นะ
ครับผมใช่ครับ
ไทยโบราณ
พี่เห็น
อืม อร่อยเอากล่องนึง
ครับ ร้านนี้ก็ได้ครับพี่ไม่เคยกินของพี่มานานแล้วเนี่ยไม่รู้แล้วว่ามันอร่อยหรือ
กล่องนึง Very good. It's made from the filling made from coconut. A little bit sweet. ไม่หวานมากครับ อร่อย
ปกติบางที่พอเย็นแล้วมันจะแข็งครับแต่ตัวนี้แช่ตู้เย็นได้ไม่แข็งครับผมออกมานิ่มเหมือนเดิม
ใช่ใช่ อร่อยจริง
ครับผมเพราะบางที่ถ้าไปกินแถวมอเตอร์เวย์แถวตลาดน้ำบางที่อะพอเย็นไม่ต้องขึ้นแช่ตู้เย็นนะครับ ก็แข็งแล้วแต่อันนี้แช่ตู้เย็นก็นิ่มเหมือนเดิมครับ
ตอนนี้ของผมเรียบร้อยแล้ว
ชิมได้ทุกนัดนะครับที่มา
โอเค ขอบคุณครับพี่
ครับผมครับ
ทองม้วนสด ที่ อินเตอร์โซนเนาะ
ครับผม
Thammasart University Thailand. Thanks for watching.